สวัสดีครับวันนี้กับพบกับผมกับช่อง Top Story เช่นเคยครับวันนี้พบกับรายการลุงหมีพาเล่นครับโอเคครับก็เนื้อหาในวันนี้ครับก็เป็นเกี่ยวกับการ์ดครับโอเคเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์การ์ดทอง4ดาวทั้งหมดเดี๋ยวผมจะมารีวิวค่อยๆทีละใบครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาในคลิปครับว่าวันนี้ของเราเป็นการ์ดใบไหนนะฮะ โอเคครับก็การ์ดในวันนี้ของเราครับคืออัศวินสีเงินครับโดยการ์ด1ดาวใบนี้ครับก็คือเป็นการโจมตีทั่วไปครับทำให้เกิดน้ำแข็งครับโดยปกติตัว mage มันจะโจมตีระยะไกลใช่ไหมแต่พอเราใส่การ์ดใบนี้ปุ๊บครับก็คือ mage จะเข้าไปโจมตีระยะประชิดนะก็ทำให้แบบว่าการโจมตีนั้นมันติดธาตุน้ำแข็งไปด้วย และการโจมตีตรงเนี้ย มันจะถ้าตัวไหนที่มันติดธาตุน้ำแข็งแล้วมันจะทำให้ความเสียหายน้ำแข็งเพิ่มอีก 500% ครับ แล้วก็การโจมตีทั่วไปแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเพิ่มความเร็วโจมตี 4% แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่อีก 4% ก็คือ move speed แล้วก็ attack speed นะครับ แล้วนี่ก็น้ำแข็งอีก 4% นะครับโดยสูงสุดทุกอย่างครับคือ 42 เท่าไหร่ 42 8% 80% นะใช่ไหม 80% นะมัน20 ชั้นนะก็คือ ยิ่งเราตีได้เร็วสูงสุดเท่าไหร่มันก็ทำให้ความเร็วโจมตีเคลื่อนเพิ่มมากขึ้นความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ damage น้ำแข็งเพิ่มขึ้นอีก 80% คือทำให้โอกาส monster ตัวนั้นมันติดน้ำแข็งหรือติดช้าลง ติด slow ด้วยนะฮะประมาณนี้นะฮะ พอ2ดาวปุ๊บภายใน3วิหลังจากปล่อย skill ปกติของเราออกไปใช่ไหมครับก็ทำให้แบบว่าเพิ่มความเสียหายน้ำแข็งอีก5เท่าครับโดย2ดาวตัวนี้จริงๆตัวละครที่จะต้องใช้คือต้อง mage ที่มันมีธาตุน้ำแข็งครับถึงจะใช้ได้นะฮะ โดยอันเนี้ยคือว่าเรายิงออกไปปุ๊บมันจะเพิ่มเขาเรียกอะไรเพิ่มความเสียหายอีก5เท่าใช่ไหมแล้วก็เป็นถือว่าเป็นการโจมตีทั่วไปอีก5ครั้งนะครับ เพราะว่าเนี่ยยิ่ง5คือเขาเรียกว่าอะไรพอเนี่ย stack มาสูงขึ้นเรื่อยๆคือทำให้เราตีขึ้นเร็วขึ้นเท่านั้นนะฮะ และการโจมตีน้ำแข็งเนี่ยมันมีโอกาสเพิ่ม damage น้ำแข็งให้อีก 1,500% นะโบนัสความเสียหาย ส่วน3ดาวครับความเย็นน่ะได้ลดเขาเรียกอะไร cooldown ตรงเนี้ยได้การลดความเสียหายด้วยแล้วก็เพิ่มเติมอีก 45% ครับลดความเสียหายความเย็นนะเท่าที่ผมเข้าใจนะแล้วก็ความเร็วโจมตีความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ และการเพิ่มความเย็นหลังปล่อยทักษะเนี่ย มันจะอยู่เป็นเวลา5วินะฮะ ก็คือมันจะอยู่นานขึ้นนะคือปกติบางทีมันอาจจะแบบstack ถึงเต็มที่แล้วก็หลุดอะไรประมาณนี้แต่อันนี้มันจะอยู่เพิ่มระยะเวลา stack ให้นานขึ้นนะฮะ แล้วก็เวลาเนี่ยครับมีโอกาส 45% ที่จะปล่อยน้ำแข็งพุ่งไปรอบๆเมื่อได้รับความเสียหาย น้ำแข็งก็คือแบบพอเราโดนน้ำแข็งด้วยเรามีโอกาสสะท้อนด้วยนะครับแล้วก็โจมตีศัตรูในรัศมี4ช่องเป็นวงกลมนะฮะ คุณสมบัติน้ำแข็งเนี่ยที่มีโบนัสความเสียหาย 1,500% เนี่ยมันจะทำให้ trigger ไอ้ skill ของเราอะลดสั้นลงด้วยนะฮะ ส่วน4ดาวนะครับในการแทงของน้ำแข็งเนี่ยมีโอกาส 15% ที่ทำให้เป้าหมายเข้าสู่สถานะอุณหภูมิต่ำนะก็ทำให้เขาเรียกอะไรลดความต้านทานเย็นลงนะครับก็ทำให้แบบมีโอกาสติดน้ำแข็งมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ จริงๆตัวเนี้ยเหมาะกับการใส่เซตมาลูก้านะทำให้มันแบบตีติดแล้วก็ติดแข็งมากขึ้นด้วยนะฮะ เนี่ยครับโดยความเสียหายต้านทานของศัตรูลดสูงสุดก็คือ 40% นะครับก็ทำให้โอกาสติดน้ำแข็งมากขึ้น แล้วก็พออันเนี้ยได้รับความเสียหายครบ10ครั้งการระเบิดจะเกิดในรัศมี3ช่องตึกก็คือแบบว่าพอมันได้รับความเสียหายครบตามจำนวนปุ๊บอะมันก็จะระเบิดความเสียหายน้ำแข็งอีกด้วยนะฮะเป็นประมาณนี้ เนี่ยในระยะ3ช่องตึกนะเป็นวงกลมนะแล้วก็จะสร้างความเสียหายน้ำแข็งประมาณ 300% นะครับจากเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ครับพอมาติดเอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วยมันจะติดเอฟเฟกต์ปลดอาวุธนะฮะทำให้ตัวละครที่มันโดนอยู่อ่ะมันจะไม่สามารถตีได้นะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะเป็นเหมือนปลดอาวุธเลยนะอันนี้ แล้วก็คุณสมบัติน้ำแข็งเนี่ยที่ทำให้โบนัสความเสียหายบวกอีก 150% นะฮะเป็นเวลา 3.5 วิก็คือยิ่งเราตีเร็วเท่าไหร่แล้วก็ มีความเสียหายน้ำแข็งมากเท่าไหร่มันก็ทำให้แบบเพิ่ม damage boost แบบ skill พวกน้ำแข็งได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ มันอ่าน skill ก็อาจจะงงประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองดูตัว skill ตัวจริงเลยครับว่ามันเป็นยังไงดีกว่านะฮะโอเคครับ โอเคครับตัวแรกเราจะลองใช้ White Knight ครับเพราะว่าจริงๆตัวการ์ดอัศวินน้ำแข็งเนี่ยสีเงินอัศวินสีเงินเนี่ยมันค่อนข้างเหมาะกับ White Knight กับตัวเอ mage แช่แข็งที่สุดแล้วครับเพราะว่ามันเป็น skill น้ำแข็งไงครับโอเคเดี๋ยวเราไปลอง test skill ดูครับว่าเป็นยังไงนะฮะ เนี่ยปกติมันจะยิงระยะไกลใช่ไหมแต่เห็นไหมมันวิ่งเข้าไปซัดเลยเห็นไหมมันจะกลายจากพระปกติกลายเป็น monk เห็นไหมเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไร option ทำให้แบบเขาเรียกอะไรลดต้านทานน้ำแข็งนะทำให้แบบว่ามีโอกาสติดน้ำแข็งมากขึ้น เนี่ยวิ่งเข้าไปปุ๊บต่อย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 เนี่ยเห็นไหม จากปกติมันตีระยะตรงนี้ครับเห็นไหมก็เข้าไปตีระยะประชิดแล้วเนี่ยแล้วก็ยิงรัวๆยิ่งเราตีนานขึ้นเท่าไหร่มันก็ยิ่งตีเร็วขึ้นเท่านั้นครับเนี่ย ปับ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 มาก็เป็นประมาณนี้ครับ คืออันเนี้ยไอตัว White Knight มันเสียอย่างเนี่ยคือมันไม่การันตีในการแช่แข็งถ้าเป็น mage น้ำแข็งอีกตัวหนึ่งอ่ะ มันจะแช่แข็งได้ดีกว่านี้ครับเนี่ยมันก็แช่แข็งได้บ้างแต่มันสั้นระยะเวลามันสั้นไงครับ เพื่อนๆเห็นตัวไอบนหัวฮะก็คือแบบว่าไอตรงนั้นอ่ะมันโดนปลดอาวุธแล้วนะฮะ คือถ้าตัวละครที่เรากำลัง PVP อยู่เงี้ยแล้วโดน skill เงี้ยเนี่ยโดนเข้าไปยัดอย่างเงี้ยเนี่ย มันจะถูกปลดอาวุธตอนนี้ก็คือตัวนั้นอ่ะตอนนั้นจะไม่สามารถใช้ skill ได้หรือจะไม่สามารถใช้ตีได้ถ้าเป็นตัวละครที่มันโดน skill นี้อยู่นะฮะ การนี้ก็เป็นอีกการหนึ่งที่เขาลงใน PVP กันมากครับการอัศวินน้ำแข็งก็ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นตัว mage สอนน้ำแข็งครับโดยตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างเหมาะถ้าเพื่อนๆไม่มี White Knight ก็ใช้ตัวนี้แทนได้นะครับโดยตัวเนี้ยมันก็จะเป็นสอนน้ำแข็งคือไอ้ตัวเนี้ยมันดีอย่างคือมันมีการันตีแบบว่าแช่แข็งแน่นอนจากเนี่ยจากผล slow กลายเป็นแช่แข็งเนี่ย มันค่อนข้างดีกว่า White Knight ตรงนิดนึงเพราะว่า White Knight บางทีมันแช่น้อยกว่าด้วยอันเนี้ยพอ up สายหนึ่งอย่างเงี้ย มันก็แช่ได้นานขึ้นเป็น3วินะฮะก็ถือว่าค่อนข้างดีนะโอเคเดี๋ยวเราไปลองดู skill ครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นี่นะครับก็เห็นไหมยิงแช่น้ำแข็งแล้วก็วิ่งเข้าไปต่อยนะครับก็คือมันจะเปลี่ยนจากพระปกติที่ยิงระยะไกลครับกลายเป็น monk ก็เป็นสายตีครับก็เป็นต่อยระยะประชิดนะเนี่ย ก็ถ้าเกิดจะเล่นพระก็ได้นะหรือว่าจะเล่น mage น้ำแข็งตัวไหนก็ได้ก็อีกตัวหนึ่งก็คือว่าเป็นค่อนข้างดีครับตัวนี้ก็ใช้ใน PVP กันค่อนข้างเยอะครับเพราะว่า <coughs> มันแช่แข็งกันได้ดีนะ พอมันแช่แข็งได้ดีเห็นไหมมันก็เข้าไปตีได้เรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสใบด้วยครับ คือถ้าบางครั้งมันก็ติดนะลองดูครับมันจะติดขึ้นอะไรนะปลดอาวุธอ่ะมันก็นานๆมาติดทีมันต้องให้ stack มันถึงด้วยนะ เนี่ย คือยิ่งตีเร็วไอ option ในชุดที่พวกใส่พวกเนี้ยควรจะเน้นเป็น option speed โจมตีนะฮะ หรือถ้าอยากให้เพื่อนๆแบบว่าตีแล้วติดน้ำแข็งบ่อยๆควรใส่เซตมาลูก้าด้วยเพราะว่าถ้าเราใส่เซตมาลูก้าเนี่ยมีโอกาสแช่แข็งเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ ก็คือให้ใส่อาวุธสีแดงอันนึงแล้วก็อีก3ชิ้นเป็นเซต เป็นแหวนมาลูก้าเสื้อมาลูก้าสร้อยมาลูก้าเนี่ยแล้วแต่อาวุธเป็นของแดงอะไรเงี้ยถือว่าใช้ได้นะก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะดีเหมาะทั้ง PVP แล้วก็ใช้ในฟาร์มด่านตีบอสอะไรเงี้ยได้หมดนะฮะก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่ น่าใช้งานนะฮะจัดไปฮะปุ้มเห็นไหมแช่แข็งแล้วก็ตีรัวๆนะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะจัดไปฮะ โอเคครับต่อไปก็เป็นตัวพระตัวนี้นะครับก็อันนี้จะเป็นสายตีอยู่แล้วนะครับคือตัวเนี้ยจริงๆก็เหมาะกับพระเหมือนกันเพราะว่าการ์ดไปเนี่ยพระมันเข้าตีประชิดแล้วก็สามารถสร้าง damage ได้ด้วยนะฮะเนี่ยลองดูครับอันเนี้ย คือมาโจมตีเนี่ยมันทำให้ cooldown มันลดลงเร็วขึ้นด้วยแล้วก็มาสร้างความเสียหายด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูครับว่า skill มันเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ครับเนี่ยมันวิ่งเข้าไปต่อยเนี่ยเห็นไหมต่อยปุ๊บแล้วมันก็ skill cooldown บ่อยแล้วก็มันคือการโจมตี trigger มันจะทำให้ skill heal ออกมาเองครับ เนี่ยแล้วมันยิ่งมัน heal ด้วยแล้วก็ trigger ด้วยเห็นไหมมันสามารถเขาเรียกอะไรสร้าง Holy Attack อะหรือว่าโจมตีวิสูตรเนี่ยรอบๆด้วยเห็นไหม ถ้าเราเล่นหมาด้วยนะครับก็ยิ่งเขาเรียกอะไรฝูงใหญ่ในการ heal แล้วก็ตีเนี่ยปับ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 เนี่ย การ์ดใบนี้ค่อนข้างเหมาะกับพระกับตัว White Knight นะเนี่ยสามตัวเนี้ยที่ผมดูน่าจะค่อนข้างดีที่สุดที่เหลือก็ยังไม่ได้ลองใช้ดูเดี๋ยวเราลองดูต่อจากนี้ครับผมคิดว่าผมจะเพราะยังไงผมก็ต้องรีวิวตัว mage ทุกตัวนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะว่าเพื่อนๆชอบสไตล์ไหนเพราะว่าการอัศวินน้ำแข็งเนี่ยมันใส่ได้หลายตัวแต่3ตัวหลักๆที่ผมเห็นว่าน่าใช้ก็จะเป็นพวกนี้ครับเนี่ยเพราะว่าพระมันก็เข้าไปตีแล้วก็ฮิวตัวเองด้วยก็เหมือนแบบ เป็น monk สายต่อยๆแล้วก็ฮิวตัวเองได้ฟื้นฟูได้ไหมฮิวก็แรงนะ35,000ไม่ใช่ว่าเบานะ เนี่ยก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ จากพระปกติเป็น monk นะเป็นสายตีเต็มตัวนะตีแรงตีแรงแล้วฮิวตัวเองด้วยแล้วก็สร้าง damage รอบๆด้วยถือว่าเป็นอีกสายหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะฮะโอเคครับ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นตัว mage ลูกบอลไฟรัวนะฮะก็จะเป็นสายยิงรัวๆแล้วก็เข้าไปตีนะเดี๋ยวเราลองดู skill นะฮะ ก็จริงๆการ์ดมันคนละธาตุอยู่แล้วครับก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เห็นไหมเนี่ยมันก็เป็นธาตุยิงธาตุไฟนะแต่มันเสริมธาตุน้ำแข็งก็เลยทำให้ damage เบาลงนะ เนี่ย แล้ว option ที่ติดน้ำแข็งก็ไม่ค่อยจะติดก็ติดเหมือนกันแต่มันก็แบบเห็นไหมมันคนละธาตุนะผมก็ไม่ค่อยแนะนำให้ใส่เท่าไหร่พวกการ์ดธาตุไฟเนี่ย คือเมื่อกี้เราก็นำเสนอพวก อะไรนะ mage ธาตุไฟก็ต้องมีการ์ดธาตุไฟใช่ไหมบวกหลอดไฟหรือว่าการ์ดหมูป่าก็ใช้ดีกว่าแต่ไอ้การ์ดนี่มันธาตุน้ำแข็งเนี่ยก็ไปเหมาะกับพวก mage ที่เป็นธาตุไฟครับมันก็แบบไม่ได้เสริม damage ได้ขนาดนั้นนะฮะเนี่ย มันก็ยิงแรงนะครับเนี่ยประมาณ400,000ก็จริงแต่ก็นั่นแหละมันก็ตีแรงขึ้นอยู่กับว่าตัว skill มันรัวแค่ไหนครับเนี่ย มันก็ได้เหมือนกันแต่แล้วแต่เราชอบครับแต่ผมว่า ก็ยังไม่เหมาะไปนะฮะโอเคครับ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นตัว mage งูน้ำแข็งครับก็อันเนี้ยข้อดีของงูน้ำแข็งในอย่างมันสามารถเลือกเป็นงูไฟหรืองูน้ำแข็งก็ได้สลับตามที่เพื่อนๆชอบครับก็ดีอย่างมันสามารถเล่นได้สองสายนะก็แล้วแต่ชอบนะแต่ก็เดี๋ยวเราไปลองดู skill อีกทีหนึ่งว่างูมันจะเหมาะกับการ์ดใบนี้ไหมนะฮะโอเคครับ นี่ครับอันนี้ก็เรียกเป็นงูน้ำแข็งครับก็ต่อยไปก็ดีเหมือนกันครับก็คือซีซีมันก็ใช้ได้นะผมคิดว่าเพราะยังไงก็งูมันก็ช่วยตีไอ้งูที่มันเรียกออกมามันแช่แข็งอยู่แล้วใช่ไหม แล้วถ้าเรายิ่งตีแล้วมีโอกาสติดแช่แข็งด้วยมันก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เห็นไหมเนี่ย มันก็ดีครับเพราะว่ามันเสริมธาตุน้ำแข็งด้วยครับเนี่ย การ์ดใบนี้ก็ใช้ได้ครับเพราะว่าเห็นเมื่อกี้เห็นขึ้นตัวไอก็มีโอกาสปลดอาวุธเหมือนกันนะครับเนี่ย บางทีที่เพื่อนๆดูมาไอ้ต้นๆเนี่ยบางทีอาจจะบางอันเนี่ยอาจจะไม่ปลดอาวุธด้วยแต่อันเนี้ยแบบยิงรัวตีรัวเงี้ยก็ทำให้มันปลดอาวุธได้ง่ายขึ้นนะเนี่ยลองดูนะฮะ เนี่ยเห็นไหมขึ้นตัวไอขึ้นตัวปริศนาแล้ว เนี่ยแสดงว่ามันโดนใบอาวุธแล้วก็โดนแช่แข็งด้วยถือว่าเป็นค่อนข้างดีนะครับเนี่ยอีกตัวหนึ่งก็น่าใช้ได้ครับงูน้ำแข็ง ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับต่อไปก็จะเป็นตัวเมดบาร์นะฮะก็คือเมดบาร์ตัวนี้ครับเมดเปิดไฟนะครับก็จริงๆมันคนละธาตุกันอยู่แล้วครับแต่ก็เดี๋ยวลองดูครับว่า skill มันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เหมือนแบบปุ๊ระเบิดขวดแล้วปาขวดเข้าไปก็ไปต่อยนะเนี่ยฮะมันก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะก็คือวิ่งเข้าไปแช่แข็งแต่ถ้าเกิดเราไม่ใส่เส้นมูลก้าจะเห็นได้เลยครับว่ามันไม่ค่อยติดแช่แข็งครับมันจะ ติดค่อนข้างยากครับเพราะว่าเราตีไปน้ำแข็งก็จริงแต่มันก็ไม่ค่อยติดถ้าเราแบบ ใส่เซตมาลูก้าด้วยมันจะทำให้แบบว่าการโจมตีธรรมดา มีโอกาสติดเป็นน้ำแข็งครับเนี่ย damage มันก็ไม่ค่อยแรงเห็นไหมครับเนี่ย600,000กว่าเองจากการ์ดถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่ผ่านๆมาแบบว่าพวกธาตุไฟเงี้ย damage เป็น1,500,000 400,000 500,000 ล้านหนึ่งอะไรเงี้ย2 ล้านอะไรเงี้ยเนี่ย damage มันแค่500,000เองถือว่าค่อนข้างเบาครับ ก็อย่างว่าแหละมันเสริมธาตุน้ำแข็งเนาะถ้ามันเสริมธาตุไฟมันก็จะแรงอีกคนละแบบนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันก็ไม่ได้แรงมากครับ โอเคครับก็ไอเมดบาร์ธาตุไฟก็น่าจะทำได้แค่ประมาณนี้ครับเนี่ยมันก็ยิงตาม damage พื้นฐานนะ ก็ไม่ได้แรงอะไรนะก็ลองดูครับถ้าชอบก็ลองปรับเอาดูก็ได้ครับ โอเคก็ตัว เมดบาร์ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ โอเคครับวันนี้ก็เนื้อหาน่าจะมีประมาณนี้แหละครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top Story ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆอยากสนับสนุนผมนะครับสามารถกด Super Chat ใต้คลิปได้หรือว่า donate ได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากสมัครเป็นสมาชิกครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะฮะก็จะได้เข้า the gang ของลุงหมีครับจะได้ตาโลโก้เป็นหมีเวลาเข้า live stream นะครับทุกวันศุกร์นะฮะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ